นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรม อยากจะพูดถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพวกท่านทำอะไรอยู่ครับ ปล่อยให้คนสอนธรรมเพียงคนเดียวเนี่ยมาด้อยค่าวัฒนธรรมคนไทย ทั้งไทยพุทธไทยพราหมณ์ไทยจีน นะแล้วใช้ถ้อยคำผรุสวาท แล้วพวกท่านทำอะไรอยู่ นะทำไมไม่ปรามบ้างนะครับ ปล่อยให้คนคนเดียวมาทำลายแล้วอยากจะถามกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยปล่อยให้ บุคคลคนนี้เข้าไปอบรมในโรงเรียน ใช่ครับเวลาอบรมมาพูดดีแต่เวลาไปไลฟ์สดพูดกูพูดมึง แล้วเด็กมันติดตามไปดูในไลฟ์เนี่ยมันก็เอาตามพูดกูพูดมึงสอนให้ลูกพูดกูพูดมึงกับพ่อแม่เนี่ยมันใช้ได้ที่ไหน
แต่จะฟ้องอะไรก็ฟ้องไปเถอะกูเบื่อจะสนใจแล้วกูเหนื่อย ฟ้องไปเถอะ อะไรก็ทำไปอยากทำอะไรทำเลยกูเหนื่อยกูทำหน้าที่ของกูแล้วไม่ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกูเหนื่อย มีแต่เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อน กูไม่เห็นประโยชน์อะไรจะเป็นแก่นสารสักอย่าง กูเลิกฟังกูเลิกวิ่งตามแล้วกูเหนื่อย เราหยุดแล้วท่านหยุดแล้วหรือยัง กูหยุดแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาแปดเปื้อนกูแล้วกูเหนื่อย อยากจะฟ้องฟ้องไป กูไปแก้ข้อกล่าวหาตามเหตุตามปัจจัย ไม่ตีโพยตีพายไม่วุ่นวายอะไรกับใครแล้วกูหยุดแล้วกูเหนื่อยขี้เกียจตอบคำถามมันเหนื่อยนะจะบอกให้ ลำพังแต่สอนธรรมะก็เหนื่อยมากพอแล้วต้องมานั่งวิ่งตอบคำถามกับปัญหากับคนอื่นอีกตอนนี้กูไม่ชี้แจงอะไรทั้งนั้น เรื่องไม่เป็นประโยชน์ไม่สนใจ ใครอยากจะว่าอะไรว่าไป ถ้ามีเวลาในการชี้แจงจะชี้แจงถ้าไม่มีเวลาในการชี้แจงก็ไม่ชี้แจงแล้วเหนื่อย เอาเวลาไปสอนธรรมะดีกว่า งานรออยู่เต็มไปหมดไม่มีเวลามานั่งพูดจาอะไรกับใครละ อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะหยุด ออกบรรยายธรรมแล้วเดี๋ยวจะนั่งไลฟ์สดอยู่บ้านอย่างเดียวละ ไม่รับงานนอกละ ถ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราแล้วอะไรคือเราไม่มีไง มันมีแต่อุปทานเราไปอุปทานเองว่าเป็นเราแต่ไม่มีอะไรเป็นเรา เขาบอกอาจารย์เอาด้อมตัวเองไม่อยู่ แล้ว ใครตั้งด้อมกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำจะบอกว่ากูเอาด้อมไม่อยู่แล้วกูจะเอาด้อมอยู่ได้ไงกูไม่รู้เลยใครเป็นใครทั้งประเทศกูจะไปคุมใครได้ กูก็สอนอยู่เป็นประจำว่าอย่าไปละลานอย่าไปด่าว่าใคร สอนเป็นประจำสอนแล้วถ้ามึงวางไม่ได้ก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยตัวเอง กูสอนอยู่ตลอดอย่าไปบริโภคร่วมอย่าไปด่าทอต่อว่าใครมีสติสำรวมระวังอยู่กับตัวเอง กูจะคุมใครได้เขาไม่ใช่ลูกกู สารพัดคนในประเทศเป็นลูกศิษย์กูหมดเลยเหรอ ฮะ มันเกี่ยวอะไรคุมด้อมไม่คุมด้อม มึงคุมคนทั้งประเทศได้เหรอ มึงยังคุมคนอื่นไม่ได้เลยแล้วกูจะไปคุมใครได้พระพุทธเจ้ายังคุมใครไม่ได้เลย ขนาดพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลย ให้คนที่ศรัทธาในพระองค์เวลามีใครมาด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าคอยบอกเสมอเธออย่าไปด่าเขาเลยเวลามีใครมาด่าเราหรือพระธรรมพระสงฆ์ เธอจงอย่าไปรังเกียจเดียดฉันอย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกับบุคคลนั้นเลย ให้มีความเมตตาสงสารต่อเขาเถิด พระพุทธเจ้าก็สอนเพราะในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็โดน แล้วพระพุทธเจ้าก็คุมสาวกของตัวเองไม่ได้หมดพระภิกษุทะเลาะกันเองก็มีจนพระองค์เดินหนีก็มี สาวกของพระองค์ไปละลานสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเพราะไม่เห็นด้วยก็มี มันมีหมดอ่ะใครจะคุมใครจะคุมอะไรได้เนี่ยเมื่อมันเดินตามวิบากกรรมเดินตามเหตุตามปัจจัย คนที่พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลของกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจะกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น แสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของกรรมเลย อย่างคนที่ชอบพูดว่าอาจารย์เนี่ยชอบทำลายศาสนาอะไรนะ ทำให้เกิดสังคมแตกแยกแสดงว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องกรรม พูดแบบนี้ทำให้คนทะเลาะกันก็แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องกรรม อาจารย์ไม่สามารถเป็นต้นเหตุในการทะเลาะเบาะแว้งของใครได้นั่นมันเป็นเหตุวิบากกรรมของเขา เขาจึงทะเลาะกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เลย เหมือนสมณพราหมณ์เหล่าอื่นกับคนในศาสนาเราทะเลาะกันไม่ใช่ต้นเหตุจากพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีหน้าที่ในการสอนสัจจะความจริงแต่พระองค์ไม่ได้เป็นต้นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งกันมันทะเลาะกันเอง ก็รับผลของการกระทำไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนใครก็รับผลของการกระทำไปเท่านั้นเอง มันไม่มีใครไปห้ามอะไรใครได้หรอก ถ้ามันห้ามได้อะป่านนี้คนในโลกมันจะทะเลาะกันไหมล่ะ ถ้าอาจารย์มีอำนาจบารมีราชศักดิ์ใหญ่จริงป่านนี้อาจารย์ก็สามารถห้ามคนทั้งประเทศไม่ต้องทะเลาะกันได้แล้วสิ อย่างนี้อาจารย์ก็สามารถห้ามศึกศัตรูสงครามในโลกนี้ก็ได้แล้วสิอย่างนี้อาจารย์ก็สามารถห้ามคนเลิกกันห้ามคนทะเลาะกันห้ามคนเบียดเบียนอาฆาตพยาบาทมาร้ายกันสามารถห้ามคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกามผู้โกหกดื่มสุราป่านนี้อาจารย์ก็ห้ามได้หมดแล้วสิ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่สามารถทำได้แล้วอาจารย์จะไปห้ามใครได้เรื่องแค่ง่ายๆแค่นี้ยังไม่มีปัญญาคิดเลย โลกกับธรรมยังเข้าใจไม่ได้ เอาเงินยัดนมแดนเซอร์ เป็นอะไรไหมคะ ก็ไม่เป็นเขาให้ยัดไปล่ะถ้าเขาให้ยัดก็ไม่เป็นอะไรอะนะ มันจะเป็นอะไรล่ะถ้าเขายินดีอะนะ ผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่เหรอก็ไม่เป็นไรละมั้ง ถ้าผู้ชายไปยัดก็ดูจะไม่เหมาะสมโดยเฉพาะผู้ชายที่มีเมียแล้วไปยัดมันก็จะโดนเมียตีกระบาลได้อะนะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับอาจารย์บางทีคำพูดก็สำคัญกว่าการกระทำนะ อย่าลืมนะ การกระทำก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกได้ทุกอย่างบางทีคำพูดเป็นตัวบ่งบอกนะ เข้าใจไหมเวลามึงแก้ต่างบนศาลมึงใช้การกระทำไม่ได้ต้องใช้คำพูดนะเข้าใจหรือเปล่าต้องใช้ปากนะจ๊ะอย่างโง่นะหัดฉลาดบ้าง บางอย่างก็ต้องใช้การกระทำบางอย่างก็ต้องใช้การกระทำและคำพูดบางอย่างก็ใช้แต่คำพูดบางอย่างก็ใช้แต่การกระทำบางอย่างต้องใช้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน บางอย่างพูดแต่ไม่ทำก็ได้บางอย่างทำแต่ไม่พูดก็ได้บางอย่างต้องอาศัยทั้งทำและพูดรวมกันสองอย่าง ใช่หรือเปล่า เออ ช่วงนี้ผมขายของไม่ดีเลยมีวิธีอะไรที่ทำให้ผมยอดขายกลับมาเหมือนเดิมไหมครับการตลาดที่ดีจ้ะ กลับไปทำการตลาดไปดูว่าเราบกพร่องตรงไหนทำไมถึงขายของไม่ดีกลับไปดูที่ต้นเหตุ ต้นเหตุที่ขายของไม่ดีเพราะอะไรไปหาก่อน อะไรบ้างขายไม่ดีขายไม่ดีเพราะอะไรดูแลลูกค้าดีไหมใส่ใจลูกค้าดีหรือเปล่าคุณภาพสินค้าเรายังคงที่คงวาไหมการบริการลูกค้าเป็นยังไงการบริการหลังการขายเป็นยังไง กลับไปสำรวจตรวจตาตัวเองสิมาถามอาจารย์จะตอบยังไงวิธีการทำยังไงให้ยอดขายดีก็อาจารย์ไม่รู้ปัญหาเราคำถามคือปัญหาเราที่เรากำลังเผชิญอยู่คือเกิดจากอะไรล่ะ กลับไปนั่ง checklist ตัวเองสิขายไม่ดีเพราะอะไรมันต้องรู้สาเหตุอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าในการตรวจเช็คต้องมีข้อมูลหลักสถิติ ถ้าเราไม่มีข้อมูลหลักสถิติไม่กลับไปดูตัวเองสุดท้ายมันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ เชื่อเรื่องเสน่ห์ยาแฝกเรียกแฟนกลับมาไหมครับเพ้อเจ้อไร้สาระ ถ้ามันทำได้จริงจะมีคนหย่ากันในโลกนี้เหรอถามหน่อย อย่างนี้มันก็ไม่ต้องหย่ากันสิแค่ทำเสน่ห์ยาแฝกให้กลับมาก็กลับมาแล้วจะมีทะเบียนหย่าไว้เพื่ออะไรแล้วการแต่งงานกันในประเทศไทยจดทะเบียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หย่าร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คงเหลือทะเบียนสมรส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูนะสำนักงานเขต ไปเช็คสถิติดูว่าจริงไหม ยี่สิบ แปดสิบ แปดสิบ คือเซ็นทะเบียนหย่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยังถือทะเบียนสมรสอยู่และใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถือทะเบียนสมรสอยู่บางคนก็เลิกลากันแล้วด้วยแต่แค่ยังรักษาทะเบียนสมรสไว้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ไปตามดู ถ้าเสน่ห์ยาแฝกมาเรียกให้แฟนกลับมาได้จริงมันจะมีการเลิกมันจะมีการเลิกลากันได้ยังไงล่ะ ทำยังไงจะเลิกรักเขาได้คะเลิกคันจ้ะเลิกคันได้ก็เลิกรักได้ ผมอยากเข้าไปอ่านพระไตรปิฎกที่วัดแต่พระอาจารย์ไม่อนุญาตเพราะอะไรล่ะครับถามเขาสิถามกูกูจะตอบมึงยังไงล่ะถามท่านสิ ถ้าผมห้อยครุฑควรไหมครับเพราะผมเป็นเป็นเดรัจฉานหรือห้อยได้ถ้าไม่ได้ขออะไรแต่นึกเป็นตัวแทนแห่งความกตัญญูเฉยๆ ก็แล้วแต่เราได้หมดห้อยเป็นความสวยงามอะไรยังไงได้หมดอ่ะ ปู่มุนีบอกว่าให้เอาอาจารย์ไปใส่กรงไว้ ถ้าไม่อยากให้ปู่มุนีพาดพิงหรือพูดถึง เออแล้ว แล้วยังไงไม่เข้าใจ เรื่องอะไรกันไม่เข้าใจ สวดมนต์วันละหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนั่งพระเพียรปวดเข่านั่งขัดสมาธิได้ไหมได้ เราตกนรกแล้วจะรู้ได้ไงว่าทรมานในเมื่อเราก็ตายไปแล้วเกิดใหม่อ่ะก็เกิดใหม่ก็รับรู้ใหม่นั่นไงมันจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะก็เหมือนตอนนี้เราตายแล้วเรามาเกิดเราเจ็บได้ไหมล่ะก็ได้อ่ะแล้วเวลาตายก็ไปเกิดแล้วเจ็บได้ไหมล่ะก็ได้เหมือนกันไงนี่ก็เกิดมาไม่ใช่เหรอนู่นก็เกิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ปู่ใส่อาจารย์เบียร์อยู่ไรเขาใส่อาจารย์เบียร์คือเราไม่เข้าใจอ่ะ แฟนผมโดนโพสต์แซะแรงหลายครั้ง มันจะไปขอคุยใจ เคลียร์ใจแต่ผมห้าม เตือนได้ธรรมะในข้อคิดไปบอกว่าไม่ต้องไปหรอกคุยไปก็ไม่เกิดประโยชน์คนมันเกลียดเข้าไส้แล้ว มาอย่าไปเลวเหมือนเขาแบบนี้ถือว่าให้ธรรมะไหมดีเลยสาธุอนุโมทนาด้วย อาจารย์เชื่อในเรื่องคุณไสยทำของใส่คนอื่นมีจริงไหมไม่เชื่อนะ ต่อให้มีก็ทำอะไรเราไม่ได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเรายึดตัวนี้ไว้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม น้องชายบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วพี่สาวจะได้บุญด้วยไหมคะ ไม่เกี่ยวการบวชไม่ได้เป็นการทดแทนใครทั้งนั้นทำบาปและทำดีอันไหนจะได้เกิด ก่อนคำไม่เข้าใจ เจริญพรโยมอาจารย์เบียร์นมัสการครับพระสามารถช่วยเหลือเกี่ยวกับสัญชาตญาณไทย สัญชาติไทยให้กลับเป็นคนชาวเขาผิดธรรมวินัยไหม หมายถึงช่วยดำเนินการเรื่องเอกสารเหรอครับมันก็ไม่ใช่หน้าที่อะครับ มันไม่ใช่หน้าที่แต่ก็ไม่ได้ผิดธรรมวินัยนะครับในการช่วยเหลือมันเป็นความเมตตา แต่ก็ต้องดูนะครับอย่าเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องมากมันอาจจะเป็นโลกวัชชะโลกเขาจะติเตียนได้ ผมเพิ่งกินปลาย่างไปแล้วกับ กลัวจะบาปผมเลยไปซื้อปลามาปล่อยแบบนี้บาปไหมก็ไม่ได้บาปอะนะ ปล่อยปลาก็ปล่อยปลาไปกินก็ส่วนกินมันแยกออกจากกันนะนะ ศีลสมาธิปัญญาสูงสุดของบุญแล้วใช่ไหมใช่ เคยฆ่าหมูวันละสิบตัวผมต้องทำบุญหมูให้หมูแบบไหนครับทำไปปกตินั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องกลับไปคิดว่าเคยทำลายชีวิตสัตว์มาปัจจุบันเราแก้ไขสันดานตัวเองแล้วสำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกพอ เสื้อโอนเงินไปร้อยสี่ร้อยห้าสิบโดนมิตรหลอกช่วยไม่ได้ มึงอย่าไปเป็นมิตรกับมันเองนี่ เตือนไม่รู้จะเตือนยังไงจำไว้นะตอนเนี้ย ขายเสื้อระบาดหนักมากเป็นมิจฉาชีพ ระบาดเต็มไปหมดเตือนไม่รู้เตือนยังไงอาจารย์ฟังนะอีกครั้ง อาจารย์ขายของทุกอย่างผ่านแพลตฟอร์ม TikTok เท่านั้น ไม่มีขายช่องทางอื่นทั้งสิ้น แพลตฟอร์ม TikTok เท่านั้น บางทีแอดมินเขาก็ไปไลฟ์สดขายแล้วเอาตะกร้าไปปัก เขาได้รายได้โดยการเป็นตัวแทนขายเรียกว่านายหน้า แต่รายได้จากการขายเข้าอาจารย์ทั้งหมด ใครต้องการซื้อสินค้าอาจารย์ต้องซื้อผ่านแพลตฟอร์ม TikTok เท่านั้น ไม่มีการโอนตรง ถ้าโอนเงินตรงมิจฉาชีพ ต้องซื้อผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ข้อดีของการซื้อผ่านแพลตฟอร์มคืออะไรรู้ไหมเวลาเราจ่ายตังค์มันอยู่ในระบบถ้าเราไม่ได้ของภายในเจ็ดวันเราขอเงินคืนได้ จบเลยแต่การที่เราไปโอนตรงใส่บัญชีเขานั่นมันมิจฉาชีพจะโดนหลอกสติสติ ตั้งสติอย่าอยากได้เกินเหตุจนนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ตนเอง ไม่มีขายใน Facebook Page ไม่มีขายช่องทาง Facebook ใดๆทั้งสิ้นขายเฉพาะ TikTok เท่านั้น ในตะกร้าแต่ตอนนี้ยังไม่ขายอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรขายทั้งนั้น จำไว้ ตอนนี้หยุดขายทั้งหมดไม่มีอะไรขาย ดังนั้นถ้าหาซื้อได้มิจฉาชีพ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสามารถพูดให้พระองค์ไปองค์พันได้ยินได้ครับเอาแล้วทำไมจะไม่ได้กูก็พูดได้ ใครก็ทำได้แล้วพูดไปพันคน ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เราตายที่ต่างประเทศจะกลับมาเกิดใหม่ที่ไทยไหมคะ เอาไปว่าเกิดไปเป็นคนให้ได้ก่อนมึงอาจจะเกิดเป็นหมาที่ต่างประเทศก็ได้นะอาจจะไม่ได้มาเป็นหมาที่ไทยก็ได้ ไม่โอนค่ะเก็บเงินปลายทางได้หมดอะแต่ขอให้ทำผ่านระบบแค่นั้นเอง ถ้าทำผ่านระบบมันปลอดภัยหมด จะเก็บปลายทางไม่เก็บปลายทางเราสามารถเอาเงินคืนได้ทั้งหมดทำไมตายแล้วนอนโลงก็ไม่ต้องนอนโลงก็ได้อะนอนเสื่อก็ได้มันแล้วแต่เราอะจะนอนอะไรล่ะมันได้หมดอะ นอนในโหลก็ได้นอนในขวดก็ได้ นอนในขวดน้ำปลาก็ได้เวลามึงตายไม่ต้องไปนอนในโลงหรอกขวดน้ำปลามีไหมล่ะลองยัดตัวเองเข้าไปดูตอนตายอะนะหรือเข้าไปตายในขวดน้ำปลาก็ได้ลองดูว่าทำได้ไหมที่พลดอย่างเงี้ย เอาตัวเองไปดองเค็มไว้น่ะลองดูว่าทำได้ไหม ไม่ต้องนอนในโลงก็ได้มันแล้วแต่มึงไงมึงจะนอนที่ไหนมันก็นอนได้เท่านั้นเวลาตายอ่ะตายตรงไหนยัดตรงไหนก็ได้มันแล้วแต่มึง ใครเขาบังคับมึงให้ไปนอนในโลงล่ะ ไม่มีใครบังคับนี่ ไอคนถามเรื่องกูขายเรื่องไอเรื่องขายหมูเนี่ยถ้ามึงยังไม่หยุดพิมพ์กูจะบล็อกมึงแล้วนะ กูตอบมึงไปแล้วนะไม่ฟังเองไปหาฟังย้อนหลังถ้ามึงไม่อยากฟังออกไม่งั้นกูจะบล็อกมึงนะ ช่วยสอนให้เลิก มากและคิดไปทุกไปเองหน่อย ผมเป็นคนคิดมากคิดไปเองมึงก็อย่าคิดสิเปลี่ยนวิธีการคิดด้วยการคิดพุทโธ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 แค่นั้นเลย เปลี่ยนเรื่องคิดดิเล่นไปคิดอยู่แต่เรื่องเดิมๆอ่ะมันจะดับได้ยังไงมันก็ดับไม่ได้วิธีการคือมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ แฟนกำลังจะทำเรื่องขอย้ายแผนกเพราะหัวหน้าไม่ยุติธรรมแต่เขารักงานที่เขาทำมากควรสอนให้แฟนวางอุเบกขาอยู่ที่เดิมต่อไปหรือหนีทุก ทุกแผนกอื่นดีครับ ย้ายแผนกไปแล้วเจอคนแบบเดิมมันจะจบไหมล่ะมันก็ไม่จบวิธีการแก้ไขที่ตัวเองง่ายกว่าไหม ตัวเองไม่พอใจเขาก็เปลี่ยนที่ตัวเองไม่ใช่ไปเปลี่ยนที่เขา ถ้าไม่พอใจคนสันดานแบบนี้ย้ายแผนกมันก็ต้องเจอคนสันดานแบบนี้อยู่ดี วิธีการคือแก้ไขที่ตัวเอง ยอมรับได้กับทุกเรื่องไม่ใช่ไปคิดจะไปแก้ไขคนอื่นอย่างนี้ย้ายที่ทำงานให้ตายมันก็ไม่มีวันจบหรอกเพราะยังไงมันก็ต้องเจอคนที่เราไม่ชอบ มันไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่สามารถเดินทางไปทุกที่แล้วจะเจอทุกคนแต่คนที่ชอบ ทุกที่มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เรากลับมาแก้ตัวเราเอง ใครจะไม่ชอบเราเรื่องของเขาเราจะไม่ชอบใครเรื่องของเราเก็บไว้เงียบๆแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนเขาให้เขามาชอบเราแต่เรามีสิทธิ์ในการเปลี่ยนตัวเองให้ชอบเขาได้เราเปลี่ยนตัวเองได้เสมอทำไมไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองล่ะ เปลี่ยนตัวเองมันง่ายกว่าไหม มันเร็วกว่าไหมมันสบายกว่าไหม ไม่ต้องไปทำเรื่องย้ายพนงย้ายแผนกก็ทำงานที่ตัวเองถนัดต่อไป ย้ายแผนกแล้วตัวเองถนัดเหรอย้ายแผนกแล้วตัวเองสามารถทำงานได้ดีกว่านี้เหรอก็ไม่อ้าวแล้วจะย้ายเพื่ออะไรย้ายสันดานตัวเองเนี่ยออกซะแล้วเริ่มต้นสันดานตัวเองใหม่จบ ไม่ต้องย้ายแผนกย้ายสันดานเออ ด้อยค่าตรุษจีนอีกน่าจะจบเร็วกว่าเดิมใครอีกอะใครด้อยค่าตรุษจีนอีกอะกูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนอะ ฮะ กูด้อยค่าอะไรใครตรงไหนอีกอะ ขยันใส่ร้ายกูจริงๆกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะอะไรกันนักกันหนา พูดจริงก็รับไม่ได้เถียงไม่ได้ก็ตีโพยตีพาย มึงเถียงกูให้ได้สิกูเห็นแต่ละคนจะมาโวยวายอะไรกับกูว่าด้อยค่านั่นด้อยค่านี่เพราะว่าเถียงกูไม่ชนะก็เลยไปตีโพยตีพาย หาเหตุผลมาเถียงกับกูไม่ได้หาเหตุผลเอาสักสัจจะความจริงมาพูดไม่ได้ก็เลยตีโพยตีพายเริ่มใส่ร้ายป้ายสีกู เนี่ยปัญหาของคนในยุคปัจจุบันพอเวลาเถียงกูไม่ชนะก็ด่ากู เอามึงว่าจริงไหมล่ะถ้ามันเถียงกูชนะมันจะด่ากูไหมก็คงไม่ด่าแต่นี่มันเถียงกูไม่ชนะไง มันเลยด่า มันเถียงความจริงยังไงอ่ะ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนกูยังไม่ได้พูดเลยว่าตรุษจีนอะไรยังไงไม่ดียังไงกูไม่ได้พูดถึงเทศกาลตรุษจีนเลยกูพูดถึงเรื่องการไหว้ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนเทศกาลตรุษจีนก็มีหลายๆอย่างที่ดีนี่ หลายอย่างไม่ดีกูก็พูดสิกับการฆ่าสัตว์มันมีมันดีเหรอพระพุทธเจ้าสอนมึงเหรอ ถ้ามึงคิดว่าการฆ่าสัตว์ไปไหว้แล้วดีมึงก็ลาออกจากศาสนาไปสิกูพูดผิดตรงไหนล่ะ อาจารย์สอนมาให้ไหว้ตรุษจีนเลิกไหว้ได้แล้วก็ใช่ไงแล้วมึงไปไหว้กันทำไมล่ะ กูพูดประเด็นเรื่องการไหว้กูไม่ได้พูดเรื่องเทศกาลตรุษจีน คนจีนหลายคนไม่ไหว้ตรุษจีนมึงรู้กันหรือเปล่า เพื่อนกูหลายคนเป็นคนจีนแต่ไม่มีใครไหว้ตรุษจีนเพราะมันเป็นจีนยุคใหม่ มันไหว้คือมันไปเดินไปไหว้พ่อไหว้แม่มันที่มีชีวิตอยู่เอาเงินไปให้เขาเอาแต้เจียไปให้เขา เฮงเฮงไร้ใช้ไร้เหลียวชัยสีตัวถังสูงสูง อวยพรพ่ออวยพรแม่อากงอาม่าเอาเงินไปให้เขาไปกราบไปไหว้ระลึกถึงบุญคุณ การที่เดินทางไปหาโคตรเหง้าสักการะที่ตายไปแล้วเขาเดินไปเคารพศพไประลึกนึกถึงไปทำบุญให้กับญาติสาโลหิต เขาไปทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับญาติสาโลหิตไม่ใช่ไปนั่งไหว้อยู่ใครพอใจในไหว้ในการไหว้ก็ไหว้ไป ใครไม่อยากไหว้ไม่ต้องไหว้มันเป็นแล้วแต่การตัดสินใจอาจารย์แค่พูดเป็นหนึ่งในตัวเลือกว่าไม่ต้องไหว้ ไม่มีความจำเป็นแต่ใครมีความจำเป็นก็ไหว้ไปสิ มันเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจใครอยากไหว้ก็ไหว้กูไม่ได้ห้ามนี่ แต่การบูชาการไหว้อย่าไปไหว้เพื่อให้สัตว์เดรัจฉานล้มตาย เพราะถ้าเรามีเจตนาทำให้สัตว์เดรัจฉานล้มตายเพื่อนำไปสู่การไหว้นั่นจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ใครไปบังคับเราว่าห้ามไหว้ ไม่ได้บังคับนี่อาจจะบังคับได้เหรอ ใครพอใจในการไหว้ก็ไหว้ใครไม่พอใจในการไหว้ก็ไม่ต้องไหว้ มันเป็นอะไรล่ะ ไม่มีสิทธิ์พูดเหรอ เดี๋ยวนี้ทุกคนประชาชนไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ในอะไรเลยเหรอ อาจารย์พูดในมุมของตัวเองผิดเหรอ อาจารย์บอกไม่จำเป็น ใครจะจำเป็นก็ทำไปสิ่งที่มันเป็นความไม่จำเป็นของตัวอาจารย์และอาจารย์บอกเฉพาะกลุ่มเฉพาะก้อนของตัวเองใครมีสิทธิ์มาห้ามอาจารย์พูด ถ้าอาจารย์บอกว่านาฬิกาไม่จำเป็นต้องแขวนประตูหน้าบ้านก็ได้แต่มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาว่าต้องแขวนประตูหน้าบ้านเอามึงต้องแขวนมึงก็แขวนไปสิแต่ใครไม่จำเป็นต้องแขวนก็ไม่ต้องแขวนไงก็แค่นั้นน่ะ มันจะเป็นอะไรล่ะ